ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อ เพราะว่าทุกสิ่งในโลก ล้วนต้องเปลี่ยนแปลง วันนี้เราเป็นคนที่มีความสุขที่สุด วันพรุ่งนี้ เราอาจจะเป็นคนที่ทุกข์ที่สุดก็เป็นได้ แม้กระทั่งบางท่าน ที่วันนี้เป็นวันที่มีความทุกข์ที่สุด วันพรุ่งนี้ เราอาจจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดก็เป็นไปได้ ฉะนั้นชีวิตของทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ มันล้วนต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า โลกธรรมทั้งแปดประการ เป็นของคู่กับโลก มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาเนี่ย ต่างก็กำมือมันแน่นเลย เพื่อไขว่คว้าหาในสิ่งที่ตัวเองไม่มี เงินทอง ลาภยศ ชื่อเสียง สรรเสริญสุข ที่เรานึกว่า ของพวกนี้ ที่เราหามาด้วยความเหน็ดเหนื่อย มันจะต้องอยู่กับเราดีๆตลอดไป แต่ความเป็นจริงแล้ว เราหนีสัจธรรม หนีกฎของธรรมชาติ หรือเรียกว่ากฎของพระไตรลักษณ์นั้นไม่ได้ พระพุทธเจ้า พระองค์ถึงได้บอกว่า โลกธรรมทั้งแปดประการ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข แล้วก็มีทุกข์ แปดประการเหล่านี้เป็นของคู่กัน เมื่อใดก็ตาม ที่เรายังวิ่งเข้าหาฝั่งฝั่งโน้น คือฝั่งที่เราจะต้องเหน็ดเหนื่อยในการแสวงหา ลาภยศชื่อเสียงเงินทอง คำสรรเสริญ ความสุข เราก็จะไม่มีทางพบกับสัจธรรมความจริง อันเป็นเหมือนตะเกียง เป็นเหมือนแสงสว่าง ที่จุดในห้องใจที่มืดมน ให้สว่างไสวขึ้นมาได้ พระพุทธองค์บอกว่า คนที่จะพบกับความสุขที่แท้จริงนั้น เขาจะต้องอยู่เหนือ โลกธรรมทั้งแปดประการนี้ คืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็น ความสุข ความทุกข์ คำสรรเสริญ คำนินทา ไม่ว่าเราจะได้ลาภ